สวัสดีค่ะ กลับมาพบสาระดีๆนะคะ ในช่องพี่แนะแนวพี่แนะนำStylePuเอง วันนี้นะคะปูก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ สาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับภาวะโรคหัวใจนะคะ เพราะว่าคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนี้นะคะ โดยเฉพาะ ในช่วงของ 1 ปีแรกนะคะ คนไข้ในกลุ่มนี้จะพบว่ามีความเสี่ยงในการเกิดภาวะโรคหัวใจกำเริบเนี่ยได้มากกว่าปกติเนี่ยหลายเท่ามาก ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ มันเป็นภาวะที่เกิดแบบกำเริบขึ้นมากระทันหันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นผลเสียของมันก็จะค่อนข้างรุนแรง หากอาการที่เกิดขึ้นเป็นการกำเริบเพียงเล็กน้อย คนไข้ก็จะปลอดภัยจากการฟอกเลือดจากการเจอภาวะโรคหัวใจ แต่ถ้าหากว่าเป็นภาวะกำเริบที่รุนแรง อันนี้ก็จะทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ ซึ่ง ปูนะคะก็ได้รับข้อมูลดีๆนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหมอกิตติศักดิ์ธันวิรันโรจน์นะคะ เป็นแพทย์อายุรศาสตร์โรคไตนะคะ ในหน่วยไตเทียมของปูนะคะ ซึ่งแบ่งปันข้อมูลแล้วก็อัปเดตความรู้ใหม่ๆให้กับปูอยู่ตลอดนะคะทำให้ปูได้ความรู้แล้วก็นำเอามาแบ่งปันให้กับ ผู้ป่วยและญาติทุกคนนะคะ ทีนี้ข้อมูลข้างต้นปูพูดไปแล้วเนาะว่าคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยใน 1 ปีแรกเนี่ยเสี่ยงสูงกว่าคนปกติที่จะเกิดภาวะหัวใจกำเริบ เพราะอะไรมันถึงเกิดภาวะความเสี่ยงสูงกว่า ปกติ ก็จะมีอยู่ด้วยการเหตุผล 3 อย่างนะคะ ที่ผู้อยากจะแบ่งปัน อย่างแรกคือ เนื่องจากว่าในช่วงแรกของการฟอกเลือดใหม่ๆของคนไข้นะคะ ที่แบบว่ายังไม่สามารถที่จะแบบปฏิบัติตัวแล้วก็ดูแลตัวเองได้แบบดีเท่าที่ควร อย่างเช่นในเรื่องของการควบคุมน้ำควบคุมความเค็ม อาหารที่มีรสเค็ม นึกภาพง่ายๆ สมมุติว่าเรานะคะมีญาติหรือ คนที่ฟังอยู่เป็นคนไข้เองเนาะแล้วเป็นคนที่เพิ่งเริ่มฟอกไตใหม่ๆ ก็จะรู้แค่ว่าอ๋อเป็นไตวายนะ ต้องไปฟอกไต แต่ทีเนี้ยการดูแลตัวเองก็ไม่ได้มีแบบว่ามีคนมาแนะนำอยู่ตลอดเวลา หรือญาติลูกหลานก็อาจจะไม่สะดวกที่จะแบบให้หาข้อมูลให้ดูแลเรื่องอาหาร เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองแบบไม่ได้ดี ไม่ได้เคร่งครัด ไม่ได้แบบปฏิบัติจริงจัง อันเนี้ยก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะทำให้ เกิดภาวะที่ มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจกำเริบรุนแรง อย่างที่สองก็คือ เวลามาฟอกไต ทุกครั้งที่ฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียม หัวใจนะคะ เขาจะต้องทำงานหนักมากๆ และหากคนไข้คนนั้นนะคะ มีโรคหัวใจซ่อนอยู่ คือ มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหัวใจหรือเป็นโรคหัวใจโดยที่ตัวคนไข้เองก็ไม่รู้ญาติก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเกิดกำเริบในขณะที่ฟอกเลือดเนี่ย ยิ่งฟอกเลือดก็จะยิ่งถูกกระตุ้นให้กำเริบได้ง่ายขึ้น แต่อาการเหล่านี้ถ้าเกิดว่าคนไข้นะคะ ฟอกเลือดแบบเกิน1ปีขึ้นไปนะคะ หัวใจเนี่ยเขาก็จะมีการเริ่มปรับตัวให้กับการมาฟอกเลือดได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้การกระตุ้นมันก็จะไม่รุนแรงแล้วก็ พบได้น้อย กว่าคนที่เพิ่งเริ่มฟอกไตใหม่ๆ อันนี้คือสาเหตุอย่างที่2นะคะ แล้วก็สาเหตุอย่างที่3ก็คือ ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยยังไม่สามารถควบคุม โรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจได้ อย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมันในเลือดสูง ถ้าเราปล่อยให้เบาหวานขึ้นสูง ความดันสูงปี๊ดเลย ภาวะไขมันในเลือดสูง อันเนี้ยจะไปส่งผลต่อหลอดเลือดหัวใจโดยตรง แล้วก็จะทำให้ กระตุ้นเกิดโรคหัวใจได้เร็วขึ้น เห็นไหมคะว่าการที่ จะมีภาวะโรคหัวใจกำเริบ หรือเป็นโรคหัวใจได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เป็นเลย แต่มันก็ยังมีปัจจัยที่ไปกระตุ้นมันได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ปูได้เล่าถึง สาเหตุปัจจัย 3 ปัจจัยหลักๆ แล้วว่าอะไรที่ทำให้เกิด ปูทวนให้อีกนิดนึงนะคะ อย่างที่1ก็คือ คนที่ฟอกเลือดในช่วงปีแรกเนาะยังมักไม่สามารถที่จะปฏิบัติดูแลตัวเองได้ดีพอสมควร อย่างที่2คือทุกครั้งที่มาฟอกเลือดเนี่ยหัวใจจะต้องทำงานหนัก มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีโรคหัวใจซ่อนอยู่มันก็จะทำให้เกิดการกำเริบได้ และอย่างที่3คือคนไข้ยังไม่สามารถควบคุมโรคประจำตัวที่ไปเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจได้ในกลุ่มเบาหวานความดันไขมัน เมื่อรู้ปัจจัย3อย่างแล้วทีนี้เราก็จะมาฟังกันต่อนะคะว่า แล้วเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรไม่ให้เกิดภาวะนี้กับเราหรือ เราที่จะสามารถที่จะ รู้ก่อนว่าเอ้ยมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะเราจะได้แบบ รักษาแล้วก็ปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง อย่างที่หนึ่งเลยนะคะก็คือการดูแลตัวเอง คนไข้ที่มาฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมสำคัญมากๆในการในเรื่องของดูแลตัวเองอย่างไรก็ได้ให้หัวใจทำงานได้น้อยที่สุด ให้หัวใจไม่ต้องทำงานหนัก หนึ่งคือ ควบคุมน้ำและอาหาร อันนี้มีผลต่อหัวใจมากๆถ้าน้ำหนักมาเยอะต้องมาฟอกเลือดในการดึงน้ำออกมากๆหัวใจก็จะทำงานหนักมาก อย่างที่สองก็คือการคุมอาหารในพวกกลุ่มเค็มกลุ่มนี้ก็จะมีผลเหมือนกันคือ เรากินเค็มมากๆเนาะยิ่งกินเค็มมากๆแล้วก็มีของเสียในร่างกายมากๆกลุ่มนี้ก็จะทำให้ กระหายน้ำแล้วก็เติมน้ำเข้าไปโดยไม่รู้ตัวมันก็จะไปทำให้เกิดภาวะน้ำเกินในร่างกายเหมือนกันและไปกระตุ้นให้ความดันโลหิตสูงด้วยในคนที่กินเค็มเห็นไหมคะมันก็จะสอดคล้องกันไป และอย่างที่3ก็คือ การดูแลตัวเองในเรื่องของการควบคุมโรคประจำตัว ของตัวเองคนเป็นเบาหวานก็ต้องดูแลตัวเอง ไม่ให้เบาหวานสูงเกินไป คนเป็นความดันก็ต้องดูแลตัวเองไม่ให้มีภาวะความดันสูงเกินไป และคนที่เป็นไขมันอยู่ก็ต้องดูแลตัวเองไม่ให้เกิดไขมันสูงเกินไปดูแลตัวเองอย่างไร ก็การกินยาแล้วก็ควบคุมอาหารควบคู่กันไป และ 4 คือการ สังเกตอาการผิดปกติของตัวเองที่จะต้องเฝ้าระวังด้วยตัวเอง อาการที่ปุ๊จะบอกต่อไปนี้นะคะก็คือ 1. อาการใจสั่นใจเต้นแรง 2. มีเจ็บแน่นหน้าอกหรือจุกใต้ลิ้นปี่อะค่ะบริเวณเนี้ยมีจุกอยู่บ่อยๆแน่นๆอยู่บ่อยๆหายใจเหมือนหายใจไม่อิ่มสักทีเหมือนหายใจติดเหมือนหายใจขัดแบบเนี้ย 3. มีอาการรู้สึกว่า จะวูบจะเป็นลมอยู่บ่อยๆ 4. มีอาการ หัวใจเต้นแรงนึกออกไหมคะเวลาภาวะปกติเราก็จะไม่เป็นไรเนาะก็จะนั่งได้ปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าใจเรามันเต้นแรงแบบตุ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 บเนี่ย อันเนี้ยคือภาวะที่ต้องเฝ้าระวัง 5. มีอาการความดันตกบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นความดันตกตอนมาฟอกเลือดหรือความดันตกอยู่ที่บ้าน ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะให้แจ้งหมอที่ดูแลตัวเองอยู่หรือแจ้งพยาบาลทันที อย่างเช่นมาฟอกไตใช่ไหมคะถ้าเรามีอาการแบบนี้ที่ปุ๊กกล่าวมาข้างต้นละ ให้แจ้งพยาบาลก่อนที่เขาจะทำการฟอกเลือดให้เราเลยแล้วพยาบาลเขาก็จะได้ประเมินให้ว่าอาการแบบนี้ควรที่จะฟอกเลือดหรือไม่หรือจะต้องได้รับการตรวจรักษาหาสาเหตุให้ชัวร์ก่อนว่าไม่เกี่ยวข้องกับหัวใจแล้วค่อยกลับมาฟอกเลือด หรือแม้แต่กระทั่งนอนฟอกไตอยู่นะคะแล้วมีอาการเหล่านี้ ให้เรียกเลยคุณพยาบาลน้องคะน้องขาพี่มีอาการแน่นหน้าอกใจสั่น เหมือนจะเป็นลมเหมือนจะวูบแบบนี้ค่ะคือให้เรียกเจ้าหน้าที่ได้เลย เห็นไหมคะว่า ถ้าวันนี้เรามีความรู้ความเข้าใจว่า เนี่ยการมาฟอกไตเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะหัวใจกำเริบแล้วก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้นะ แต่หากเรารู้แล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร 1 2 3 อย่างที่ปูเคยบอกไปเมื่อข้างต้น เราก็มารู้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะดูแลตัวเองอย่างไร เราจะดูแลญาติเราอย่างไร ดูแลพ่อแม่เราอย่างไรที่ต้องฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ย เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเกิดภาวะหัวใจกำเริบในขณะที่มาฟอกไตได้ หรือแม้กระทั่งตอนอยู่ที่บ้าน เราก็มาดูว่า อะไรที่เขาจะต้องปรับตัวเองในเรื่องของการกินอาหาร การดูแลโรคประจำตัว หรือที่สำคัญมากๆ การรู้จักสังเกตอาการผิดปกติของตัวเองที่จะบ่งบอกว่าเป็นโรคหัวใจ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วมันง่าย มันขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองมากกว่า ถ้าเรา หันมาดูแลตัวเอง ใส่ใจความรู้สึกตัวเองมากยิ่งขึ้น รายละเอียดตัวเองมากยิ่งขึ้น การฟอกเลือดก็จะ มีความเสี่ยงน้อยมากที่จะทำให้เกิดภาวะหัวใจที่รุนแรงได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าดีมีสาระมีประโยชน์นะคะ ปุ๊กก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่า แบ่งปันส่งต่อออกไปให้กับผู้ป่วยหรือญาติที่เรารู้จักนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดนะคะ และถ้าใครนะคะอยากให้ปุ๊ทำคลิปดีๆอะไรนะคะ สามารถ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ในช่อง YouTube หรือในเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ